ยังไงบ้างความรักของเราฝ่าดราม่าที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ได้รักจริงเป็นแค่คอนเทนต์ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างณวันนี้แล้ว
อืม
เอาจริงๆอะตอนเห็นข่าวอะหนูก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยใจมากกว่าที่แบบว่าคนค่อนข้างที่แบบจะดูถูกความรู้สึกหนูที่มีต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าทำไมต้องแบบต้องมองว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยเหมือนไปหลอกเขาไปแบบไม่ได้ชอบเขาจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นอยๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม อ๋อแล้วอะไรในตัวเขาที่เราประทับใจแล้วรู้สึกว่าเออคนเนี้ยคือแบบอยากจะใช้ชีวิตแบบว่าเออรังเอยไปแบบ
อยากจะเป็นแฟนกัน
เออเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยทำไม
หมายถึงยังไงนะคะ
ทำไมเราไปชอบอะไรในตัวเขาอะไรอย่างเงี้
ก็คือว่าเออ ใช่
อ๋อ
ย
เขาเป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีไงคะอยู่แล้วก็มีความสุขไม่ได้เครียดอะไรหรือว่าจะมีเรื่องเครียดเนี่ยพี่เขาก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ดูแลดีเป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่า เออใส่ใจดีค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามก่อนที่จะมารู้จักกับเขาพอหลังรู้จักแล้วมันความคิดมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะตอน
อ่ะก่อนรู้จักเป็นยังไง
ก่อนรู้จักก็คือจะเห็นเขาในภาพที่แบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอตัวจริงอะมาเจอจริงๆได้คุยจริงๆเลยอะ
อ่า
ก็คือเหมือนที่เราเห็น
เขาเป็นคนที่จิตใจดีใช่ค่ะไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องเหมือนในข่าวเลยไม่มีเลย
จริงๆเรามีการสอบถามไหมว่าพี่แจ็คเป็นเหมือนในข่าวไหมคะ
อืม
เอาจริงๆไม่ได้ถามแต่แรกๆอะก็มีบ้างที่แบบว่าเออเขามาคุยกับเราเล่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้คุยกันจริงๆอะได้แบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เป็นแบบในข่าวเลย
อะไรที่มันทำให้มั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าว
อันนี้ confirm ก็
เรามีเช็คยังไงไหมคะลูก
ก็เท่าที่หนูคบมาตอนเนี้ยก็ยังไม่มีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าเจ้าชู้หรือว่าไปเที่ยวตามที่เขาแบบอำๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่ะแล้วก็เขาเป็นคนดูแลดีกลับไปทำงานก็รีบกลับมาคุยกับเราอะไรเงี้ยหาเวลาว่างเพื่อแบบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างเวลาออกรายการหลายคนชอบอำว่าเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปรัชดาอย่างเงี้ยเรามีถามเขาจริงหรือมีสงสัยในคำที่คนแซวมา
เอาจริงๆก็มีบ้างก็แค่ถามเขาว่าแอบไปไหนมาหรือเปล่าไปไหนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เพราะว่าด้วยความที่เวลาเขาออกไปข้างนอกอะเขาก็จะคอยแบบคอยบอกเราว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสบายใจไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้
ต้องหนักแน่นพอสมควรใช่ไหมคบกับแจ็คเนี่ย
อะไรนะคะ
ต้องหนักแน่นพอ
ก็คืออย่าหูเบา
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะก็สบายๆปกติอย่างที่บอกว่าพี่เขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวหนูคบตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงหรืออะไรเลยก็คือมันยังไม่มีเรื่องที่แบบว่าอุ๊ยเราต้องหนักใจกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
อย่างวันนั้นพี่แจ๊คให้สัมภาษณ์ว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรัก
อ
เออ
เราได้ดูไหมเราคิดว่าเขาเป็นอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม
า ใช่ใช่ค่ะ
คลั่งรักเรายังไงบ้าง
เขาด้วยแล้วหนูด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นหนูมากกว่าที่คลั่งรักเขาใช่
หนูคลั่งกว่าเขาอีกเหรอลูก
ยังไงยังไงอันนี้
ๆคือเอาจริงๆที่เขาพูดตามรายการอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบว่าเออว่าหนูอะเป็นคนแบบขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ก็เหมือนตามข่าวแต่ว่าเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราแค่แกล้งเขาเล่นว่าแบบเออเนี่ยคุยกับใครหรือเปล่าแบบอย่าแอบคุยกับใครนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แซวๆกันเล่นเพราะเขาแบบสไตล์นั้นไง
แล้วอย่างไงชีวิตจริงเราคลั่งรักมากกว่าเขาไหมหรือเขาคลั่งกว่าเรา
ใช่หนูคลั่งรักกว่าหนูก็จะแบบบอกคิดถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นไงบ้างครับทำงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเหมือนจะหาเวลาทั้งสองคนอะหาเวลามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีสรรพนามเรียกกันไหมเวลาส่วนตัวแบบว่า baby เบบูอะไรอย่างเงี้ยมี ที่รักอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงพี่บอกพี่อนุญาตให้ตบได้นะพี่ช่วยพี่ล็อกตัวแน่
ได้ เออน่ารักน่ารักไงอยากรู้
ก็ มีเรียกอู้หนูอะจะเรียกเขาว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน่ารักน่ารักก็จะแบบป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหม่ามี้หม่าม้ามากกว่า
อ๋อ
จริงๆเราสองคนเพิ่งเริ่มคบกันเรามองความรักครั้งนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืมมองเอาจริงหนูอะเวลาคบใครหนูจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มองถึงแบบวางแผนอนาคตอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นพี่เขามากกว่าที่มองเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบพี่เขาเริ่มโตแล้วแล้วก็อายุมากกว่าหนู10กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองเรื่องอนาคตแต่ก็มีคุยๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้วางแบบแผนเป๊ะๆๆขนาดนั้น
อ่า
จริงๆใบหม่อนกังวลไหมเพราะมันเพิ่งเริ่มคบหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่น
อันนั้นคนคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่ามันก็อย่างว่าแหละเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า หนูอะแค่มั่นใจว่าหนูจริงจังแล้วเขาก็จริงจังกับหนูแค่รู้สึกว่าคนสองคนคุยกันแล้วมันแบบคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
อะไรที่มันทำให้เราหนักแน่นเพราะว่าบางคอมเมนต์ที่มีเข้ามาเวลาลงรูปคู่มันก็จะมีคอมเมนต์ด้านลบค่อนข้างเยอะ
ใช
ตรง่นี้มันมองข้ามยังไงหรือมีคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจ
อืมหมายถึงคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ดีใช่ไหมก็แค่บอกว่าเหมือนเขาเม้นต์มาประมาณแบบ
ด้านลบเลยถึงว่าไม่เห็น
ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยายามจะบอกให้เราเลิกกันเออเหมือนแช่งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแค่รู้สึกแบบไม่อ่านไม่อ่านบางคนก็มาให้กำลังใจเออจะเลือกอ่านที่แบบว่าข้อความดีๆข้อความที่มันแบบให้พลังบวกกับเรามากกว่าเพราะว่าหนูก็อย่างที่บอกว่าหนูจริงจังกับพี่เขามาแล้วพี่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแบบเขาก็จริงจังกับหนูแล้วก็
แช่ง เออ เออ
มันอาจจะอนาคตอาจจะไปได้ไกลกว่านี้
จริงๆพี่แจ๊คเขามีการยังไงบ้างอยากมีการปกป้องเรายังไงบ้างหรือว่าเป็นแฟนพี่ต้องอดทน
ไม่ไม่ค่ะไม่คือแต่ละคนก็ปรับกันอะไรไม่เข้าใจก็คุยกันว่าเออตรงนี้ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับกันมันก็คือ ถ้าถามว่าตั้งแต่คบมาจนถึงตอนเนี้ยไม่มีเรื่องอะไรที่แทบจะทะเลาะกันรุนแรงเลย
อืม
มีแค่แบบงอนๆกันไม่เข้าใจกันคุยกันก็หายแล้ว
เขา spoil เรามะ
อ่า
สปอยสปอยเขาก็ตามใจเหมือนอยากกินอะไรก็ไปวันนี้เธออยากกินอะไรไปเดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามใจเรามะ ตามใจยังไงบ้าง
เปย์ไหมคะ
คือ คะ
เปย์ด้วยไหมอ่ะ
เปย์ก็มีบ้างแต่ว่าจะเปย์ในเรื่องที่แบบว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปย์แบบอย่างเช่นทำประกันให้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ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 ชอบ
ทำไมถึงทำประกันให้เราอ่ะ
ก็ซื้อ ใช่ใช่ค่ะทำประกันให้แล้วก็มีซื้อแบบเขาชอบเล่นพระไงเขาเป็นเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อพระให้หนูมาห้อย
เออ เออชอบมาก
เออ
ใช่เขาก็จะเปย์ประมาณนั้นว่าแต่ถ้าเรื่องแบบเปย์กระเป๋าเปย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี
แต่เขาจะไม่หลอกขายของพรีเมียมเราใช่ไหมของเล่นมือเถอะอ๋อไม่เอา
ไม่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  <laughs> หนูว่าจะไปหลอกขายเขา
เอารู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ
มากกว่า
อ้าวหนู
อ
งงมากเลยลูกเออไม่พาที่เขาให้พาที่ให้มาคือพระอะไร
พระเออเป็นเม็ดแตงค่ะเม็ดแตง
อ๋ออ๋ออ่า
เป็นเม็ดแตงอะค่ะแล้วก็ให้ห้อย
ประมาณเกือบกับแสน
อาหลักแสนค่ะหลักแสน
เออ
มันมีสับอะไรเขาเรียกนะพุทธคุณอะไร
อันนี้หนูจำไม่ได้แต่ว่าเขาเรียกกันเม็ดแตงอะค่ะแล้วก็ของเขาก็อาจจะแบบพาหนูไปดูพระอะไรอย่างเงี้ยเธออยากได้ไหมซื้อเก็บไว้กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็น moment ใหม่เนาะมันหวานหวานไปสวีทที่วัดเออ
ใช่ ใช่ ใช่คนอื่นเขาจะพาไปแบบไปปาร์ตี้เออไปเดทไปอะไร
พาไปเดท
เออ
อันนี้พาหนูเข้าวัดทำบุญ
เออ
ก็คือพาไปเดทที่ตู้พระงามวงวานเหรอลูกจริงเหรอ
พาไปดูพระ ใช่ พา อะไรนะคะ
พาไปเดทตู้พระที่งามวงวานหรืองามวงวาน
ก็คล้ายๆประมาณนั้นแบบว่าพาหนูไปทำบุญอ่ะก็คือเจอกันครั้งแรกก็พาหนูไปทำบุญแล้วนะ
เออดีนะน่ารัก
ใช่ไม่ได้ชวนไปอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีเลยเขาเห็นอย่างนั้นน่ะเห็นเขาเป็นคนเจ้าชู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ไปทำเรื่องที่ไม่ดีเลยเขาเป็น
ค่ะ
อ่า
คนที่แบบเรื่องมูเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเคารพมาก
อ่า
ศรัทธามาก
หากว่าวันหนึ่งอีกไม่นานนี้อยู่ๆเขา ขอเราแต่งเราทำยังไง
แต่งเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่งเลยถ้าเขาขอหนูแต่ง
จริงเหรอ ทำไม
เออ
เราแบบ
รู้สึกว่ามั่นใจ
เออพร้อมขนาด
ไม่คือหนูอย่างที่หนูบอกอะว่าเขาแบบคือมันคุยกันแล้วหนูไม่เคยเจอใครที่แบบว่าคลิกกันขนาดนี้คุยกันได้ทุกเรื่องหนูปรึกษาอะไรเขาคอยเขาเรียกอะไรอะมีคำปรึกษาให้ตลอดเวลามีปัญหาอะไรก็ช่วยหนูแก้ได้ตลอดเลยแล้วก็ให้กำลังใจเก่งมากดูแลดีแล้วก็แบบใส่ใจไม่ว่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวพ่อแม่ครอบครัวหนูเขาก็ใส่ใจดีซึ่งเขาเข้ากับครอบครัวหนูได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่แบบว่าพูดง่ายว่าดีขนาดนี้จริงๆอันนี้หนูพูดเลยไม่ได้อวยแฟนนะแต่แบบ
อืม
ก็จริงจัง
เราแพ้คนดี
ถ้าเขาขอใช่เขาดูแลเอาใจใส่เก่งด้วย
ใช่ส่วนมากไม่มีคนดีตรงนี้
ใช่ตรงนี้ไม่มี
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เออ อ่ายินดีด้วยนะคะ
อุ๊ย
อ่าทิ้งไมค์พี่ละ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะค
เพราะพี่ไม่ใ
ไปถ่ายรูป
ะ
ช่คนดีไงคะ
ใช่ค่ะ